พูดถึงนิดนึงเนาะตอนแรกที่แบบ
ใช่ค่ะ
มันเป็นข่าวกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
โอ้โห ก่อนหน้านั้น ลุก เฮงเฮงโทรหา อาลุง พ่อ เหนื่อยมากระบบหายใจแย่ลง ตอนนี้เอามาโรงพยาบาลใช่ไหมเราก็โอเคมีอะไรบอกได้เองบอกลุงด้วยนะแจ้งมานะแล้วก็แจ้งมาอยู่ว่า ตอน 4 ทุ่ม ตอน 4 ทุ่มครึ่งบอกพ่อไปตั้งแต่ 4 ทุ่ม 16 นาที มันถามว่าใจสลายไหม มันสลายมันไม่สลายก็ต้องสลายเพราะมันเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวเราอะรู้ไหมว่าก่อนที่โป๊งเหน่งจะมาอยู่รายการก่อนบ่าย
ไม่ได้เตรียมใจเนาะ
โป๊งเหน่งอะที่มอบคณะให้ฉวดแล้ว มอบคณะให้ฉวดแล้วฉวดแล้วก็ไอ้ต่อนุ้ยเอาโป๊งเหน่งมาเล่น เล่นด้วยกันแล้วก็เข้ามาเล่นก่อนบ่ายด้วยกันก่อนบ่ายปีนี้29แล้ว29 ปีแล้วโป๊งเหน่งอยู่เกือบ29 ปีเหมือนกัน ทีนี้มันอยู่มันแบบผูกพันมันไม่ใช่อยู่แบบ แค่เป็นตลก ยุทธชีพแค่นั้นเองมันเป็นครอบครัวมันเป็นครอบครัว
ครอบครัวเนาะ
มันโดนทั้งเราดุมันโดนทั้งเราด่ามันโดนทั้งเราว่ามันเป็นคนที่ดื้อมันเป็นคนที่รั้นมันเป็นทุกอย่างที่มันเป็น
ได้คุยกับพี่ใช่ไหม
แล้วมันเป็นตลกของตลกโป๊งเหน่งเนี่ย โป๊งเหน่งเป็นคนที่เล่นตลกก้าวร้าวได้น่ารักที่สุด โป๊งเหน่งเป็นคนที่เล่นแรงเล่นโกงได้น่ารักที่สุด
อ๋อโอเค
วันนี้เราเสียดายเขานะเราเสียดายเขาเราแต่วันนี้ก็เมื่อวานไปรดน้ำศพ ก็เห็นแล้วก็เสียใจแล้วก็เป็นห่วงบอกว่าเขาคุยกับเขาอะนะ
ห้องกันหมด
แล้วก็คุยครอบครัวเขา
เป็น101
ให้เขาไปเถอะ บอกลูกให้พ่อไปเถอะถ้าพ่อยังอยู่คนที่ทรมานที่สุด
เดี๋ยวนะ งั้นมี 403
ไม่ใช่พ่อเธอนะ แม่เธอและจะทรมานที่สุด เพราะมันรักกันมากมันรักกันมากแล้วมันจะมานั่งนอนดูให้น้ำเกลือใส่ออกซิเจนหายใจสายระยงระยางนี่มันทำใจได้ไหมมันก็ทำไม่ได้ฉะนั้นก็เลยบอกว่านุกต้องอดทนแล้วว่ามนุษย์เนี่ยมันต้องไปทุกคน แต่ใครจะไปช้าไปเร็วไปตรงไหนเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้เนี่ยโอเคเมื่อเขาไปแล้วขอให้เขาไปมีความสุขนะแต่ชีวิตเขาวันนี้เขาทำบุญมาเพียงอายุ59ถูกไหมแต่ว่าคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันยอมอดทนอีกนิดนึงทำใจอีกหน่อยนึงอีกสักพักมันก็จะดีขึ้น ใช่ไหมแต่ถ้าวันนี้โป๊งเหน่งยังอยู่อ่ะ ทุกคนลูกก็ทรมานภรรยาก็ทรมาน
ก็คือต้องเห็นภาพ
ต้องทุกอย่างต้องอะไรหมดอ่ะเราเข้าใจอ่ะแล้วก็คุยเขาก็เข้าไปจับที่หน้าอกเขานะบอก ไปสู่สวรรค์เถอะ นายน้องไปเถอะ นะตอนที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาก็สร้างวีรกรรมไว้ค่อนข้างเยอะเขาเป็นคนที่เกเรธูปเทียนแพเนี่ยไว้ที่ห้องเนี่ยเยอะมากของโป๊งเหน่งสมัยก่อน
เพราะว่าต้องมาขอ
กับของหน่อยมาขอเข้ามา หน่อยเชิญยิ้มกับโป๊งเหน่งเนี่ยสองคนเต็มห้องหมดอะสมัยก่อนอะแต่มันเป็นครอบครัวไงมันเป็นความรักที่มันยากที่จะอธิบาย มันไม่ซ้ำ
ความผูกพันไปแล้ว
มันผูกพันไปแล้วมันผูกพันไปแล้วมันบอกว่ามันไม่เหมือนตลกคณะที่เป็นคณะอื่นไงนี่ความเป็นเชิญยิ้มที่มัน <coughs> มีตัวแปรคือ อากับโน้ตสองคนที่เป็นตัวแปรที่จะทำให้เชิญยิ้มเนี่ยมีความสมานสามัคคีกันฉะนั้นตรงนี้เป็นภาพลักษณ์เขาอย่างที่บอกว่ามันเป็น symbol ของตลกไทยก็ว่าได้นึกออกไหมเพราะครอบครัวใหญ่ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลกันเราถามว่าเราเสียใจไหมเราเสียใจมากไอ้นุ้ยเนี่ยร้องไห้ร้องโห่มร้องไห้แล้วร้องไห้อีก เพราะมันผูกพันมากับโป๊งเหน่งมากมันผูกพันตั้งแต่มันสมัยเล่นคาเฟ่อยู่ด้วยกันที่ให้คณะด้วยกันนะแต่ว่า
ก่อนหน้า
ครับหนู
ก่อนหน้านี้อาเป็ดได้ทราบอาการป่วยของ
ก็รู้ก่อนหน้านี้ไงปอดทะลุไง
โป๊งเหน่ง อืม
อะไรของมึงเขาคุยกับมันมันอะไรของมึงเนี่ยบอกทะลุอะไรของมึงดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมมันทุกโรคอยู่ของมันในปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักมันเป็นแก๊กตลกได้เลยนะของมันอยู่ในตัวมันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไตไม่ว่าจะเป็นเรื่องปอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจหมอก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเขาไม่ดูแลตัวเอง
อืม
พอเราดุเราด่าไปเราว่าไปเขาก็ไม่ดูแลไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไรอะเขาไม่เป็นไรอย่างเดียวไงเราบอกว่าเฮ้ยมนุษย์เนี่ยอายุมันเยอะแล้วคำว่าไม่เป็นไรมันไม่ใช้มันต้องไปใช้ตอนเด็กอายุ15 16 17มันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหกล้มไม่เป็นไรยังวิ่งต่อได้แต่เรา จะ60แล้วเนี่ยล้มลงไปลุกขึ้นเนี่ยกว่าจะลุกขึ้นยากนะแล้วบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ฉะนั้นคำว่าไม่เป็นไรมาใช้กับคนสูงวัยไม่ได้ฉะนั้นต้องเป็นต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดีต้องพยายามหมั่นเช็คตัวเองให้ดีแค่นั้นเองครับ
อย่างการมาแจ้งข่าวให้อาเป็ดทราบค่ะเขาเป็นการมาขอความช่วยเหลือด้วยไหมคะ
ภรรยาโป๊งเหน่ง ก็เมื่อวานก็จับมือ บอกพี่ฝากดุ๊กด้วยนะฝากดุ๊กคือหมายถึงเฮง ถ้ามีอะไรก็ฝากดุ๊กด้วยนะฝากเฮงด้วยนะ ก็เราก็เข้าใจอะเราก็เข้าใจบอก ก็ให้กำลังใจกันไปเดี๋ยวรอสักระยะสักพักหนึ่งมันก็อะไรจะดีขึ้นทุกอย่างมันดีขึ้นก็จะต้องช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันดูแลกันอยู่แล้วทั้งหมด
แสดงว่าห่วงของเขาก็มีอย่างเดียวคือลูก
เราห่วงลูกห่วงครอบครัว
ใช่ใช่โป๊งเหน่งนี่เป็นคนรักครอบครัวมากนะ เป็นคนรักเมียบ้าบอคอแตกเลย
อืม
เป็นคนรักแบบรัก ไม่มีใครเราทำไม่ได้ เราทำไม่ได้เนี่ยเราจะรักผู้หญิงสักคนแบบโป๊งเหน่งนี่มันยากมากนะ
คลั่งรักคลั่งรัก
โอ้โหมันยากมากมันรักแบบจะเป็นจะตายมันรักแบบบางทีมันนั่งในหัวซุกเอาหัวไถเมียมันมาเมียอ้วนไง เมียอ้วนไงใช่ไหมแล้วมันก็อยู่กันสองคนมันก็ไปไหนไปสองคนใช่ไหมมันก็ ขึ้นเครื่องบินก็ไม่ได้นั่งสองเบาะไม่ได้เลยเมียเขาตัวใหญ่อะใช่ไหมนั่งสองเบาะก็ไม่ได้ก็ต้องซื้อเบาะเดียวก็นั่งไม่ได้ลำบากก็เลยขับรถไปอะไรแล้วก็ขับรถกันไปกันสองคนตายายก็ไปมีความสุขกันเนี้ยเราก็ดูแล เป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่รักภรรยามากมากหมูโชคดีที่มีโป๊งเหน่งเป็นสามีถึงอาจจะเร็วไปสักนิดหนึ่งแต่เขาก็โชคดีนะหมูก็โชคดี
อย่างการสูญเสียของคนในวงการตลกเองเขาได้มีการ support เรื่อง
การดูแล
ดูแลสวัสดิการต่างๆยังไงบ้าง
หมายถึงว่าพวกเราแบบว่าจะดูแล
ตรงนี้ เดี๋ยวคุยกันนายกว่าเราจะต้องหาทางกันอย่างไรวันนี้เนี่ยมันดูมันตั้งแต่สมัยไหนแล้วล่ะ มันดูตั้งแต่สมัยพี่จิ๋มจุ๋มจิ๋มเข็มเล็กเสียไปผมทำเงินให้ได้3 ล้านในสมัยก่อนน่ะที่ผมเป็นนายกสมาคมตลกอะมาจนวันนี้ตลกมันไม่เคยทิ้งกันตลกไม่เคย ปล่อยทิ้งกันตลกยังรักกันยังต้องดูแลกันใครจะยังไง ใน timing นี้ได้เงินแค่นี้ timing แต่ต้องช่วยเหลือกันตลกไม่ทิ้งกันฮะตลกไม่ทิ้งกัน
คือครอบครัว
ใช่
ครอบครัว
ก็ดูแลกันก็ดูแลกันถึงกันแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันทั้งหมด
ทีนี้ต้องถามอานิดนึงเพราะว่าต้องบอกว่าในช่วง2-3 ปีนี้ก็คือวงการตลกเราสูญเสียบุคคลสำคัญเยอะมากอะไรเงี้ยเรา
อย่าอะไร
มันมีการอยากจะฝากหมายถึงว่าการดูแลเรื่องสุขภาพมันสำคัญมากเลย
ก็เนี่ยที่อย่างที่บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ไงหนูเราต้องบอกเราเป็นไรเราต้องดูแลสุขภาพออกกำลังกายตื่นมาเดินบ้างก็ได้วิ่งบ้างก็ได้เพราะเราใช้ชีวิตคนกลางคืนมาเนี่ย40 ปีนะ เรากลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืนนะ เราไม่เคยเจอแดดนะตื่นขึ้นมาเราก็เจอฟ้ามืดเลยตื่นขึ้นมาเราก็เจอฟ้ามืดเราก็เล่นตลกเลยเช้าขึ้นมาเราก็นอนแดดเราไม่เคยเจอเลย ถูกไหมฉะนั้นพอเราไม่เจอปั๊บเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันแย่ไงร่างกายมันแย่ถูกไหมเราใช้ชีวิตกลางคืนเป็นกลางวันมันแย่เขาถึงบอกว่าวันนี้อยากให้ทุกคนน้องๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็แล้วแต่มีเวลาว่างเขาออกกำลัง
ดูแลตัวเอง
นะวิ่งไม่ไหวก็เดินเอาใช่ไหมเดินไม่ไหวก็ปั่นจักรยานเอาใช่ไหมปั่นจักรยานไม่ไหวก็เดินสายพานเอาใช่ไหมแต่เดินสายพานต้องเดินที่บ้านอย่าไปเดินโรงพยาบาลมันอันตราย
พยายามสังเกตร่างกายเราอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถูกไหม ใครนะ
พยายามสังเกตร่างกายเราดูว่าแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่เราต้องสังเกตอะตัวเราอะมันอย่างที่บอกอะถ้าเป็นเด็กตอนอายุ15 16มันล้มได้ไง แต่พออายุ60ไปล้มเนี่ยโอ้โหกว่าจะลุกขึ้นวันนี้เราจะ 70 เราจะ70แล้วเราลุกขึ้นอย่างลุกขึ้นลำบากเลยเดี๋ยวนี้ยังโอ้ยยังโอ้ยเลยทุกอย่างขนาดอาเป็นคนออกกำลังกายอาทิตย์ละ2
เดี๋ยวนั่นนิดนึง
วัน เล่นฟุตบอลยังเล่นอาทิตย์ละ2 วันยังเล่นได้90 นาที ทุกวันนี้ยังออกกำลังกายยังวิ่งอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามันออกกำลังกายยังไงก็แล้วแต่ เราทำมานานฉะนั้นอยากให้ทุกคนออกกำลังกายให้มาก ใช่ไหมตัวยาที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงมากที่สุดคือการออกกำลังกาย
ภายใน
อาเป็ดจริงๆแล้วการทำงานเยอะๆทำงานกลางคืนของตลกเองค่ะมันมีสวัสดิภาพหรือว่า มาตรฐานอะไรในการรองรับบ้างไหมอะ
ไม่มี ไม่ได้คิดอะไรเลย
มันเป็นการดูต้องดูแลกัน
ใช่ ใช่มันเมื่อมันเกิดแล้วมันก็ถึงมาดูแลกัน แต่ตอนที่มันอยู่อะไรมันก็ใช้ชีวิตของมันแบบ ไม่มีการระมัดระวังไง นึกออกไหมพอไม่มีการระมัดระวังถึงเวลาปั๊บมันก็เฮ้ยไม่ได้ดูแลถึงเวลามาดูแลกันตอนเนี้ยมันไม่มีประโยชน์ที่จะดูแลเราไม่อยากดูแลเขาในตอนที่เขาสูญเสียไง เราอยากดูแลตอนเฮ้ยเราไปนั่งตรงนี้กันเราไปออกกำลังกายตรงนี้กันเฮ้ยเราไปตรงนี้กันเราไปเดินในนั่งหัวเราะกันมัน stretching กล้ามเนื้อได้มัน stretching สมองได้มันทำให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินได้มันทำอะไรได้หมดแต่เราไม่ทำกันไง เรามาห่วงแต่อย่างเดียวว่ากูจะทำงาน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 แล้วมันใช้ร่างกายเปลืองพอใช้ร่างกายเปลืองปั๊บเนี่ยมันแย่ไง
แบบนี้
มัน
เราจะมีการพูดคุยกันจริงจังไงไหมกับอาจารย์นายกสมาคมหรือว่าผู้ใหญ่อะไรเงี้ยว่า
ไม่ก็
หลังจากนี้เราต้องมีการดูแล
ต้องบอกจริงๆไม่จำเป็นจะต้องตลกอ่ะคนอื่นก็ตายเหมือนตลกตายนั่นแหละคนอื่นก็ตายเหมือนกันแหละตายเหมือนกันเลยแต่มันอยู่ที่ใครจะดูแลตัวเองยังไงใช่ไหมให้สมาคมไปดูแล ชีวิตอีกดูแลเรื่องเงินเรื่องทองเสร็จต้องไปดูแลชีวิตว่ามึงอย่าตายนะมึงต้องไปอย่างนี้นะกูต้องไปลง register ว่าเป็นไม่มันอยู่ที่ความรับผิดชอบของตัวเราเองทุกอาชีพเหมือนกันหมดคนอื่นก็เหมือนกันหมดใช่ไหมคนกันหมดใช่ไหมคนที่อาชีพอื่นก็เป็นเหมือนกันหมดแต่ว่าเราบอกว่า ออกกำลังกายเยอะๆ ทุกคนสามารถออกกำลังกายได้ถูกไหมเดินในสวนสาธารณะเดินดอกสะเดาเดินในสวนสาธารณะทุกวัน เนี่ยพี่เด๋อเดินเป็น10 กิโลเดินไปเดินมาตอนเช้าเดินก็แกเนี่ยแกวิ่งไม่ได้ก็เดินเงี้ย ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร เพราะแกระมัดระวังอะ ใช่ไหมเราถึงบอกว่าวันนี้เราต้องช่วยกันระมัดระวังตัวเองกันเยอะเอาห่วงทุกคนนะพอสูงวัยขึ้นเนี่ยมันจะเกิดอีกเยอะเลยเราไม่รู้ว่ารังสีอะไรที่มันอยู่ในอากาศที่มันเข้ามาทำลายร่างกายเราไม่รู้เรื่องเลยสมัยก่อนมันโอ้โหใสบริสุทธิ์เลยถูกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่รู้อะไรอ่ะ
มลภาวะ
ใช่มลภาวะที่มันเป็นพิษเยอะแยะเลยที่มันเกิดขึ้น